อันที่2ขอบเขตคำสั่งที่2นะครับบอกที่ปรึกษาจะศึกษาบูรณาการร่วมกับโครงการอื่นในอนาคต นะครับในบริเวณดังกล่าวของหน่วยงานต่างๆเช่นการทางพิเศษแห่งประเทศไทย การรถไฟขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยการรถไฟแห่งประเทศไทยกรมทางหลวงกรมทางหลวงชนบทเป็นต้น
ครับ
ที่ปรึกษาไม่ได้เคยพูดให้ฟังเลยนะครับว่าถ้าคุณสร้างสะพานตรงนี้ถัดไปอีก250เมตรอนาคตอีก20ปี15ปี20ปีจะมีทางด่วนนะครับ จากถนนจันทร์ถัดไปที่สะพานปลามันห่างกันแค่250เมตรจะมีทางด่วน แต่ท่านไม่ได้บอกและท่านศึกษาอะไรที่เกี่ยวข้องกับทางด่วนนี้เลย ท่านไม่ได้พูดถึงเลย นะครับที่ท่านนำเสนอพวกเรามาทั้งหมดไม่ได้บอกตัวเลขไม่ได้บอกอะไรเลยว่าอนาคตสะพานอันนี้จะเชื่อมต่อกับโครงการอนาคตได้เลยรถไฟฟ้าไม่มีทั้งสิ้น ไม่ผ่านอีกข้อหนึ่งแล้วนะครับขอบเขตข้อที่2ก็ไม่ผ่านนะครับนี่บริษัทเขาทำแล้วเขาก็จะหลอกโยธาต่อไปว่านี่คือทำมาแต่ทำไม่ครบนะครับผมเชื่อว่าโยธายังไงก็ต้องติงกันหน่อยว่าคุณทำมาไม่ครบ
ครับ
อันที่3ที่ปรึกษาจะศึกษาความเหมาะสมของสะพานให้สามารถอำนวยประโยชน์ต่อประชาชนหรือชุมชนที่อยู่ระหว่างบริเวณสองฝั่งแม่น้ำสำหรับการสัญจรของยานพาหนะและการเดินเท้าของประชาชนและส่งเสริมให้ผู้ที่อยู่ในชุมชนมีส่วนร่วมหรือกิจกรรมบริเวณสะพาน นะครับมีการชี้แจงว่าจะทำทางเดินถึง 3.5 เมตร 3.05 เมตรบนสะพานประชาชนจะเดินข้ามได้
ครับ
ผมถามจริงๆเถอะสะพานสูงขนาดสะพานพระราม 3น่ะมีใครอยากจะเดินข้าม ชุมชนสองฝั่งจะติดต่อกันโดยการเดินข้ามสะพานจริงๆเหรอครับ ที่สูงขนาดสะพานพระราม 3เนี่ย มันมีคนที่คิดว่าฉันจะข้ามไปฝั่งธนฉันเดินข้ามสะพานไปจริงๆเหรอ ช่องทางจราจรบน 3.05 ก็บอกเป็นช่องทางเดิน
ครับ
เราจักรยานไปถีบนี่ตำรวจจะจับไหม มันเป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับในขณะที่คุณบอกว่าส่งเสริมการเชื่อมต่อระหว่างสองฝั่งแต่มันไม่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นไม่ได้ เพราะใครจะเดินข้ามสะพานพระราม 3ไปฝั่งธนไหมผมถามจริงๆเถอะ เพื่อจะติดต่อผมจะไปบ้านของพี่ปุ๊กฝั่งนู้นผมเดินข้ามสะพานไปหาพี่ปุ๊กจริงไหมมันไม่จริง มันไม่เกิดขึ้นขอบข่ายการศึกษาบอกให้ทำแบบนี้แต่คุณไม่สามารถทำได้
ครับ
มันไม่เกิดประโยชน์จริงคุณไม่ศึกษาเลยข้อที่4ที่ปรึกษาจะทบทวนโครงการและทำการศึกษาความเหมาะสมและความเป็นไปได้ของโครงการตำแหน่งอื่นแทนในกรณีที่ผลการศึกษาโครงการไม่เหมาะสมในบริเวณที่กำหนดซึ่งเป็นไปตามมติที่ประชุมสนข.ครั้งที่ 4/49 เมื่อวันที่ 8 พฤศจิกายน 2549 นี่คือ
ครับ อืม
เขาจะต้องทบทวนโครงการและศึกษาที่อื่นแทน
ครับ
ผมถามวิศวกรโครงการที่ประชาสัมพันธ์ว่า สะพานนี้จะแก้ปัญหาจราจรจริงหรือไม่คุณตอบด้วยใจของคุณจริงๆว่าคุณเชื่อว่าสะพานนี้ทำแล้วคุณสร้างสะพานนี้มาแล้วมันแก้ปัญหาจราจรได้คุณช่วยบอกพวกเราได้ไหมว่าคุณเชื่อจริงๆเขาไม่ตอบ เพราะเขาก็เชื่อว่ามันแก้ไม่ได้ ในเมื่อตัวเขาก็เชื่อว่าแก้ไม่ได้ทำไมเขาไม่ศึกษาที่อื่น หรือทำไมเขาไม่บอกว่า มันสร้างไปแล้วไม่ได้ประโยชน์หรอกเพราะบริบทของกรุงเทพมันเปลี่ยนไปแล้ว ถ้าเราย้อนไปดูสะพานพระรามเก้านะครับตอนที่ทำสะพานพระรามเก้าเนี่ยหลายปีที่ผ่านมานานมากแล้วแหละ บริบทของกรุงเทพและบริเวณเชิงสะพานสาธุประดิษฐ์สวนทั้งนั้นนะครับ เป็นที่สวน ไม่มีบ้านคนประชาชนไม่ได้เดือดร้อนขนาดนั้น มันสามารถยังทำได้ปัจจุบันมันไม่ใช่แล้วอะครับคุณข้ามไปฝั่ง บางลำพูล่าง เดิมบางลำพูล่างคืออะไร บางลำพูล่างคือตลาดคือที่ค้าขายมีสวน นะครับเยอะแยะเลยถ้าเป็นสมัยก่อนทำไปมันเกิดประโยชน์ปัจจุบันมันไม่เกิดประโยชน์แล้วครับมันต้องเป็นการค้านะครับนี่คือเหตุผลคร่าวๆ
ครับ
ที่บอกมาตรงนี้ถ้าฟังเหตุผลจากท่านอื่นๆอีกเยอะแยะในวันประชุมเนี่ยครับก็จะพบว่า 100% ของคนที่ไปร่วมประชุมไม่เห็นด้วย กับการมีสะพานนะครับแล้วอันที่สองที่ผมอยากจะเรียนตรงนี้ว่า เหตุผลที่ผมพูดไปมันเป็นอาจจะไม่เป็นตัวเลขทั้งหมด แต่ ในวิญญูชนทั้งหมดเราเนี่ยเราสามารถเชื่อได้ว่า เหตุผลที่พูดไปเนี่ยมันเป็นความจริงทั้งสิ้นมีเหตุมีผลมีน้ำหนักทั้งสิ้นนะครับก็ได้ต้องมาเรียนปรึกษาท่านผู้ว่าว่า เหตุผลมันเป็นแบบนี้ ต้องขอร้องท่านว่าให้ยกเลิกสะพานนี้เถอะ นะครับแล้วก็ทำโครงการอื่นแทนขนส่งมวลชนแทนเถอะนะครับนี่คือเหตุผลของพวกเราครับ
ครับ
ครับ
คุณติ
ครับก็เป็นเหตุผลที่ทาง ท่านอาจารย์ดนัย
ครับ
ที่กล่าว จริงๆแล้วในส่วนตรงนี้เองเนี่ยผู้ที่เดือดร้อนจริงๆคือเขตคลองสาน และเขตบางคอแหลม
ครับ
นะแต่ตรงนี้ในฐานะเราเองนั้นเป็นคณะกรรมการที่ถูกแต่งตั้งมา ก็ต้องมานั่งรับผิดชอบด้วยนะครับซึ่งมองแล้วเนี่ยจากผลการศึกษาผมได้มีการถ่าย เอกสารรายงานการประชุมให้ท่านอาจารย์ ท่านอาจารย์ทราบดีว่าทางสมาชิกสภากรุงเทพมหานครเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสกเขตคลองสานสกเขต บางคอแหลมสาทรสัมพันธวงศ์บางรัก นะฮะเขาปฏิเสธสะพาน3สะพานนี้ทั้งนั้นเลย นะครับเพียงแต่ว่าเราอาจจะทำงานในบทบาทของสภากรุงเทพมหานคร
ครับ
นะครับ หรือขั้นตอนต่างๆเนี่ยก็ยังไม่ได้จบ เป็นแนวทางการศึกษา ซึ่ง ผมเองนั้นกับท่านสมาชิกสภาเขตเองก็ได้มีการคุยกันเหมือนกันว่า โครงการนี้เนี่ยมันเริ่มต้นจาก การให้เงินที่ปรึกษาก่อน ถ้าวันนี้ไม่ให้เงินที่ปรึกษามันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ก็เมื่อเงินที่ปรึกษาออกไปซึ่งรายงานการประชุมการงบประมาณจะเห็นว่าผมเป็นคนตัดงบประมาณ
การศึกษาปี 55
อันนี้การศึกษาสะพานข้ามแม่น้ำแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็หลุดรอดออกไป นะครับ ตรงนี้นี่ขั้นตอนของการงบประมาณก็คือจะต้องดำเนินการคือทางที่ปรึกษาต้องเสนอให้ทาง สำนักโยธา นะครับซึ่งสำนักโยธาก็ต้องเสนอผู้บริหาร ผู้บริหารก็ต้องเสนอทำงบประมาณปีถัดมาเพื่อจะเสนอสภา
ครับ
สภาก็ต้องตั้งคณะกรรมการต้องตั้งคณะกรรมการ ฮัลโหล ครับ นะครับผมครับ
เออ
ตอนนี้เลยเปล่า
ยิ้มแย้มกันบ้างก็ได้นะครับ
มาท่านมาเหรอ
สะพานมันยังไม่ได้ขึ้นนะครับ
โอเคโอเค
ใจเย็นๆครับ วันนี้บรรยากาศการประชุมเนี่ยนะฮะอ๋อสวัสดีครับ
ยัง เดี๋ยวผมขอชี้แจงนิดนึง
นะฮะ
คือตรงนี้เนี่ย มันแค่เริ่มจากหนึ่งเอง
ผมอยากให้
มันมีขั้นตอนอีกเป็นอีกตั้ง 4-5 ขั้นตอนแล้วเข้าสภาก็แล้วสภาเห็นชอบไหม
ครับ ครับ
ในวาระหนึ่งถ้าไม่เห็นชอบมันก็ต้องตกไปถ้าเห็นชอบเข้าคณะกรรมการพิจารณางบประมาณถ้าไม่เห็นด้วยก็ตกไป
ฮะ ครับตกได้
อนุจะต้องมีคณะพูดง่ายแล้วก็ต้องมีการแต่งตั้งอนุกรรมการ เข้ามาพิจารณางบประมาณตรงนี้ผมอาจจะส่งอาจารย์ดนัยเข้าไปเป็นอนุการชุดนี้เพื่อหันงบประมาณตรงนี้ก็ได้
ครับ
นะครับแล้วก็มาเสนอคณะกรรมการใหญ่ ถ้าเห็นว่าตัดทิ้งออกไปแล้วเนี่ย ก็จบ
โครงการนี้ก็ตกไป
ตกไปเพราะมันเพิ่งเริ่มต้นแค่หนึ่งนับหนึ่งแค่นั้นเอง
นะ ครับผม เพราะฉะนั้นยิ้มแย้มกันบ้างก็ได้นะครับ
ครับไม่
นะคือสะพาน
แต่คงยิ้มไม่ออกฮะ
มันยังไม่ได้สร้าง คือประเด็นที่ผมนั่งฟังอยู่นะครับก็คือมีอยู่2ด้านนะฮะด้านกายภาพกับด้านคุณภาพนะฮะหลักการทำงานท่านสกคือมี2ด้านเลยไม่ว่าจะไปทำที่เขตไหนก็ตาม50เขต61ท่านทำงานอยู่2ด้านคือกายภาพกับคุณภาพนะด้านนี้ที่ท่านอาจารย์ดนัยบอกก็คือด้านกายภาพท่านก็มีจำนวนของรถนะฮะที่เปรียบเทียบให้ดูนะฮะว่าถ้ามีสะพานแล้วจะเพิ่มกี่คันนะฮะตรงนั้นแล้วก็คำตอบที่ต้องเป็นลายลักษณ์อักษรจากผู้สร้างที่จับต้องได้
หน้าห้องผู้ว่า
ส่วนด้านคุณภาพก็มีเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องของสัมพันธภาพมิตรไมตรีต่อเพื่อนบ้านความรู้สึกนะฮะที่โดนเวรคืนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คำตอบที่มีให้ประชาชนนะครับก็ถือว่าเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะฮะกับโปรเจกต์ใหญ่ๆแบบนี้เดี๋ยวท่านคณะกรรมการท่านธวัชชัยเชิญตอบต่อฮะ ว่า
ผมเองคงจะฝากบอกกับพี่น้องชาวเขตคลองสานนะครับ
ครับ
ซึ่งผมเองอาจจะไม่ได้ไปสัมผัสท่านแต่ผมได้มีโอกาสคุยกับประชาชนชาวเขตคลองสานอยู่ ครั้งหนึ่ง นะในการ ประชุมเกี่ยวกับสะพาน ท่าน้ำราชวงศ์ ไปลงที่ท่าดินแดง นะเราเองก็เป็นทางคณะกรรมการก็คอมเมนต์อยู่แล้วนะครับว่าตรงนี้เนี่ยไม่อยากให้เกิดขึ้น เพราะว่ามันไม่ใช่เป็นการระบาย รถเลย
ครับ
นะครับ อย่างที่อาจารย์ดนัยได้พูดนะครับ ผมบอกตรงๆถ้าสะพานที่จะอ้างว่าสะพานเชื่อมถ้าเป็นแบบสะพานพุทธ โอเค คนเดินข้ามไปข้ามมาได้
โอเค
แต่ถ้าเป็นแบบสะพานแขวน นะครับคงไม่มีใครเดินนะครับอย่างที่ว่า หรือสะพานกรุงเทพเนี่ยมีคนเดินข้ามไปข้ามมาได้นะตรงนี้เนี่ย
ทีนี้ในส่วนของผมเนี่ยนะฮะอยู่เขตคลองสานก็จริงแต่ว่าโครงสร้างของสะพานครั้งนี้นะฮะไอ้ทางลงเนี่ยบ้านผมญาติพี่น้อง5หลังเนี่ยเกลี้ยงเลยนะ
ครับ
กลายเป็นสวนสาธารณะไปนะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยก็ย้ำอาจารย์ดนัยว่าช่วงสะพานเนี่ยมันสั้นๆสั้นๆกันใต้สะพานสาทรเนี่ยสะพานตากสินมันก็มีไฟแดง2อันละรถมานี่มันติดอย่างมหาศาลอยู่แล้วมันก็พ่นพันพ่นภาระ
คือ พี่ครับผมบอกตรงๆนะพี่ไม่ต้องไปอธิบายอะไรมาก พูดอย่างเดียวคือไม่เอาสะพาน
ก็ไม่เอาสะพาน
แค่นั้นนะครับ
จริง นะ
เราจะจบ
อ่า
ค่ะ
นะฮะ แล้วผมก็ เป็นมีคนบางพูดว่าครับผมเอาสะพานมา ผมไม่เอามาทำใหม่
ไม่ใช่ บางคนบอกว่าสะพานคือสร้างความเจริญผมไม่ได้ถ่วงความเจริญนะถ้าทำอย่างอื่นที่มันเจริญผมจะสละสิทธิ์
ครับ คือเดี๋ยวท่านเอาออกไป เดี๋ยวท่านผู้ว่าพบท่านพูดคำเดียวนะฮะ
นะไม่เอาสะพานนะก็แค่นั้น
ไม่เอาสะพาน ไม่ต้องอธิบายอะไรมากนั่นเอง
คนที่เขาบอกว่าคุณธวัชชัยเอามานะคะเขาบอกว่าคุณธวัชชัยบอกว่ามันจะเจริญขึ้น
ผมไม่ได้เคยพูดเลย
ทำให้เขต สาทรเจริญขึ้นโดยมีสะพานเพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่า
ผมไม่เคยพูดเลย ฮัลโหล ครับ
ท่านอาจจะเห็นว่าอันนี้มันจะทำให้เขตสาทรเจริญขึ้นแต่เรา
เดี๋ยว ไม่เป็นไรฮะ
ผู้ที่ได้รับผลกระทบคือรถมันติดมหาศาลอยู่แล้วนะคะต้องไปดูตอนเช้าตอนเย็นมีโรงเรียนนะคะมีโรงเรียนนานาชาติมีอะไรต่อ
เดี๋ยว
อ๋อครับ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ที่มีคนมาพูดบอกว่าผมก็บอกไปเหมือนกันบอกว่าถ้าผมบอกคำพูดนี้ไปเสมอ
นะคะ
ถ้าผมเอาสะพานมา ขอให้พระเจ้าลงโทษผม
อ่า
แต่ถ้าผมไม่ได้เอาสะพานมาคนที่ไปพูดขอให้พระเจ้าลงโทษคนนั้น
ค่ะ
ไม่ได้ยินผมไม่ได้ยิน
แต่
ไม่ได้ข่าวนี้
คือผมไม่รู้ว่าใคร
เราเคยได้ยินค่ะเราเคยได้ยินค่ะเราเคยได้ยินแต่ว่าทุกคนที่ได้ยินนะคะก็ไม่มีใครที่จะโกรธท่านนะคะแต่เราอยากจะมาร้องเรียนเพื่อว่าขอความกรุณาจากท่านว่าไอ้สะพานเนี่ย
อันนี้ผมพูดอย่างนี้ ผมกล้าพูดอย่างนี้ ใช่ไหมฮะ ผมคือ ไม่ใช่ครับพี่ ไอ้คนพูดก่อนเนี่ย
มันทำให้เราเดือดร้อนอย่างแสนสาหัส
ไอ้
อย่างแสนสาหัส
พี่ฮะ
อ๋อ
ไอ้คนพูดก่อนเนี่ยได้เปรียบ
นะคะ
ครับ
ผมไปตามแก้ข่าวจนไม่รู้เท่าไหร่แล้ว
ใช่ ใช่
อื
มันไปถึงไหนแล้วมันต่อไป
ม
ผม
อีก
แต่
ไม่รู้ว่าวันนี้เหมือนว่าคนไปพูดแล้วว่าธวัช
รวมทั้งทาง
ตาหน้าว่าธวัชชัยเป็นคนเอาสะพานมาผมก็ลงไปไล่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 แม้แต่พี่ชายที่ผมรักนี่นะ
เราก็ไม่ได้พูดเราก็ได้ยินมาอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ยังต่อว่าผมเลย
ก็ได้ยินมาอย่างนั้นเหมือนกัน
ผมบอกอะไรวะผมไม่ได้ยุ่งด้วยแล้วจริงๆเนี่ยผมบอกตรงๆนะฮะ
ค่ะ
โครงการเนี่ยผมไม่จำเป็นต้องไปยุ่งเลย เพราะสะพานเนี่ยลงคลองสาน ลงบางคอแหลม
แต่มันเข้าเจริญกรุงนะคะ
ก็นิดเดียว
ไม่นิดอะค่ะทั้งแถบเลยคุณ
ต่อเจริญนครนะครับผม
ธวัชชัยซอยเจริญกรุง69 ทั้งซอย
แล้วทำไมถึงจะมาบอกว่าผมเป็นคนเอาสะพานมาล่ะครับ
เราไม่ได้เป็นคนพูดนี่ค่ะ
ใช่ไหม
ต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าเราไม่ได้เป็นคนพูด
คือมันเป็นความข้องใจของประชาชนนะครับผม
เราก็ได้ยินต่อๆมานะคะ
วันนี้ก็ได้แก้ข่าวไปเรียบร้อยแล้วว่าท่านสกธวัชชัยไม่เอา
ผม
อ่ะเดี๋ยว
สะพาน
แล้วผมนี่ต้องไปถ่ายรายงานการประชุมทั้งหมดให้อาจารย์ดูเนี่ยแล้วโครงการนี้จริงๆเนี่ยยกเลิกไปเมื่อตั้งแต่ปี50แล้ว
ใจเย็นๆครับ อ๋อสรุปว่า
แล้วอยู่ดีมาได้ยังไง
โครงการสร้างสะพานเนี่ยมันยกเลิกไปตั้งแต่ปี 2550 แล้ว
ใช่ ใช่
แล้วตอนนี้เนี่ยก็คือมีข่าวว่าจะมีการสร้างคือพี่น้องประชาชนก็
ค่ะ
ขออนุญาต
ไม่ได้มีข่าวเขาเรียกเราประชุม
ไม่ได้เป็นข่าวครับมีเลยครับ
ขออนุญาตนะผู้ว่ารอแล้วฮะผู้ว่ารอแล้ว
โอเคนะ ก็
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
ยินดีฮะ ครับผมเดี๋ยวกล้อง
มีการออกแบบไม่ใช่มีข่าวออกแบบ
อ๋อเอาไม่เป็นไร